สวัสดีครับครับผม Bankgarmo เกม caster ผมน่าแปลกใจใช่ไหมว่าทำไมผมถึงอยู่กับเกม Dragon Ball Legends อีกเช่นเคยผมนะ ก็ผมก็กลับมาตอนผมเปิด Broly ใหม่ใช่ไหมแต่ผมไม่ได้ก็เลยเลิกไป แล้วทีนี้ผมลองเข้าเกมไปเล่นๆเนี่ยผมนะ แล้วไปลองเปิดกาชาเล่นๆก็ได้หมายเลขยี่สิบเอ็ดมาเว้ย ผมก็เลยมีกำลังใจอยากจะลองเล่นเกมนี้ต่อขึ้นมาผมนะ ถ้าเกิดใครให้ผมเล่นเกมนี้เรื่อยๆก็กดไลค์กันเยอะกันถ้าเกิดใครชอบผมนะ ไม่ใช่อะไรผมลองเข้ามาดูตอนแรกก็ว่าจะหาเกมเล่นไม่รู้จะเล่นเกมอะไร ก็เลยลองกลับไปโหลด Dragon Ball Legends มา ไอ ดี เดิมก็ผมนะที่ผมเคยเล่นอยู่ แล้วก็ไปลองเปิดกาชา เพราะว่ากาชาใหม่มันคือกาชาหมายเลขยี่สิบเอ็ด ผมเลยลองไปเปิดดูแล้วได้มาเฉยครับผมนะ ถึงจะบอกว่าลองเปิดแต่ตัวก็เปิดไปเยอะเหมือนกัน ได้พูดตามตรง <laughs> นะ ผมก็เลยทำทีมนี้มาได้ผมนะ ทีม waifu หมายเลขยี่สิบเอ็ดทำให้ผมมีกำลังใจอยากจะเล่นเกมนี้มาก ผมได้ตัวนี้มาตัวใหม่ผมนะ หมายเลขยี่สิบเอ็ด ดี นี่ คือภาพมันอย่างสวยเลยนะ เออ แล้วก็ลองไปเล่นด่านพวก story event เพื่อรื้อฟื้นฝีมือกลับมาผมนะ ผมยังฝีมือไม่เก่งเท่ากับสมัยก่อนที่ผมเล่นเป็นอาจินนะผมนะ แต่ก็ค่อยรื้อฟื้นไปโอเคป่ะเออ คือผมได้สองตัวนี้มาเลยเว้ยในกาชาเดียวกันคือหมายเลขยี่สิบเอ็ด ดี และก็เลวครับผมนะ ตัวเลวที่สามารถเปลี่ยนร่างอีกร่างหนึ่งได้ ตัวดีนี่มีความสามารถ support ค่อนข้างจะเยอะผมนะ และตัวนี้ก็เป็นตัวฟรีครับผมนะ อืม เข้ามา login แล้วก็เก็บได้จากด่านฟรี ดังนั้นผมทำทีมสามสาว Android หมายเลขยี่สิบเอ็ด ได้ เลยมีกำลังใจจะเล่นขึ้นมา เออ ไม่แน่ซีรีส์นี้อาจจะเป็นซีรีส์ประจำแทนโดคังที่ผมขาย ไอ ดี ไปผมนะ ก็ไม่แน่ใครอยากดูเรื่อยๆก็กดไลค์กันเยอะผมนะ วันนี้ก็จะมาโชว์ความสามารถของทีม Android สาวยี่สิบเอ็ดครับผมนะ ว่าจะสุดยอดขนาดไหน เล่นอะไรดี เล่นด่าน Android ยี่สิบเอ็ด ก็ได้ที่ผมนั่งฟาร์มอยู่ อ่า ไหนด่าน Android ยี่สิบเอ็ด ยังอยู่ใช่ไหมโอเค Elegant ด่านสุดท้ายของ Android ยี่สิบเอ็ดนะผมนะ ก็คือด่านหมายเลขยี่สิบเอ็ด ตัวเลวโคตรเก่งเลยแค่เลเวลห้าพัน เออ แล้วก็ที่ผมเคยบ่นมาตลอดว่าที่ผมไม่ค่อยอยากเล่นเกมนี้เพราะว่าการฟาร์มเลเวลค่อนข้างยาก ผมลองกลับมานั่งฟาร์มแล้วมันไม่ยากเลยนะ <laughs> มันมีวิธีการทำให้เลเวลพุ่งขึ้นได้อย่างรวดเร็วอยู่ เออ มันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิด ผมก็เลยเออ เก็บเก็บแป๊บๆ เดี๋ยวก็ได้เลเวลห้าพันแล้วมันก็เลยไม่ได้อะไรมากผมนะ มางั้นเรามาลองเล่น ด่านนี้ดู แต่ก็อย่างที่ผมบอกไปผมนะ ตอนนี้มือผมยังไม่คล่อง ผมต้องมานั่งรื้อฟื้น skill ความสามารถใหม่หมด ดังนั้นให้เวลาผมแป๊บหนึ่ง สักวันผมจะกลับไปเทพเหมือนสมัยที่เคยเล่นเป็นอาจิน ตอนนี้ดูผมกากไปก่อนผมนะ มาเจอกันด่านนี้ Ultimate Showdown จะสู้บอสตัวนี้ได้ไหม Let's go เลยกัน ยิง ลบลบลบปรูอะไรเราทุบชั่ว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 พุ่งเข้าไปเปลี่ยนตัวเป็นตัวร้ายมากทุบชั่วชุบชั่วชั่ว ยั่วพุ่งเข้าไปป้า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 เมื่อกี้กดผิดกูไปกดตอนไหนวะ <laughs> ปึ๊บจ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 ึ๊บพุ่งเข้าไปฮึบแล้วก็ใส่ทำมาพิเศษ นี่ ตัวร้ายครับผมนะ มีความสามารถในการเสกให้เป็นเค้กแล้วกัดกินอร่อยดีมีไส้ช็อกโกแลต ใช้พลังแป๊บอะไรจากแบบเข้ามาจะเข้ามาเข้ามาเอาไม่เข้ามาเปลี่ยนร่างกันนะเปลี่ยนร่างเป็นตัวร้ายครับผมนะร่างนี้นี่อย่างเท่เข้ามาดิโอ้ยโอ้ยจบเวรกรรมหลบไม่ทัน เดี๋ยวอึ๊บเอาตัวนี้ออกมากันความพิเศษอืมการครั้งแรกจะไม่โดน damage โอ้ยอืมเรานี้หลบไม่ทัน ใจเย็นก่อนยิงปึ๊บ ตัวนี้เก่งท่า blast นะผมนะยิงเข้าไปฮึบจึ๊บจึ๊บจึ๊บชาร์จปุ๊บมาปึ๊บจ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 ้าจึ๊บชาร์จปุ๊บยิงใส่ถ้าไม่ตายห้าไม่ห้าดื้อโอเคผมยังไม่ใช้ท่าไม่ตายนะเพราะมันมีสองร่างจะรอเก็บไว้ใช้ท่าไม่ตายตอนถ้าไม่ตาย Rising Rush ตอนมันร่างสองแล้วโอ้ยจะตายเดี๋ยวเปลี่ยนตัว บอลนี่มันโหดผมนะผมต้องใช้ความสามารถใช้สมาธินิดนึงฮึบ ยิง โอเคเข้าไปเลยฮึบจุ๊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 บ พุ่งเข้าไปก่อน ดูมาเปลี่ยนร่างฮึบเข้าไป สวย ใช้เอาน้ำพิเศษอู้ ฮึบพุ่งมานี่ฮึบปึ๊บจ้านั่นแหละ ฮึบปึ๊บ สองตัวนี้ทั้งตัวดีตัวร้ายนี่คือแรงมากผมนะ พุ่งเข้าไปชาร์จอืม กิน เออกินอีกรอบผมนะ กินอันนี้จะเป็นการลดคีย์ทำให้ศัตรูไม่สามารถใช้ท่าใหญ่ได้เยอะ แต่นี่มันถึกเหมือนกันเนี่ยคือถ้าผมไม่ใช้ท่าไม่ตาย Rising Rush นี่คือใช้เวลาอย่างนานหรือจะใช้เลยดีวะ ว่าจะเก็บไว้ใช้ร่างสองหรือใช้เลยดี ใช้เลยก็ได้มั้ยปิดบัญชีดีกว่าผมรู้สึกว่ามันนานเกินไปแล้ว Let's go แล้วกันนะ เนี่ยพอมาลองกลับมาเล่นแล้วมันก็รู้สึกว่าเออมันก็หนุกดีนะ <laughs> ได้ใส่ท่าได้หลบซิ้วได้อะไรแบบโห มันก็เล่นเพลินดีตูมสามล้านนะผมเนี่ย เฮ้ยนี่ไงร่างสองมาแล้ว ต้องรีบเก็บดราก้อนบอลใหม่เลยผมน่าถ้าเกิดว่าผมจะใช้ถ้าไม่ตายผมน่าจะใช้แต่แรกแม่งใช้ตอนนี้ทันไหมเนี่ยโอ้ยระวังตาย เกือบตายโอเคก็ฮึบอะไรเอาเหรอมาบวกกัน ล่างธรรมดากับล่างเปลี่ยนล่างโอเคชนะอยู่โอเค ปึ๊บพุ่งตามไปเปลี่ยนร่างฮึบชุบมา ร่างนี้ถนัดการโจมตีและ strike ผมนะถ้าเกิดเห็นการ์ดโจมตีระยะไกลเยอะผมจะใช้ตัวนี้มาโจมตี อืม ชึบชึบต่อ ชึบอืมชาร์จต่อโอ้ยตีเยอะอย่างรวยเนี่ยยังไม่หยุดโจมตียังยังยังไม่หยุดโจมตี <laughs> ยังใส่ได้เรื่อยเคลอย่างรัวเมื่อกี้เดี๋ยวเนอะหลบหลบทันไหมหลบทันอยู่หลบทันโอเควุ้ยเกือบไปแล้ว ตั้งแต่ทำให้ตายแต่ตัวดื้อๆอย่างนี้ก็ได้แหละ ตัวผมอาจจะตายตัวหนึ่งแล้วว่าไม่ไหวแล้วแม่งโคตรโหดเลยใจเย็นอ้าว ต้องยอมตายตัวหนึ่งวะ ก็นี่ นี่กระหลบเก่งเหลือเกินยิง เอาเหรอจะดวลเหรอมาฮึบชุดชั่วชุบชาร์จยิง ชาฮึบชาชาร์จอืมเมื่อกี้กดชาร์จไม่ทันชาร์จได้เอ้ยหลบทันอะไรหรอฮึบแน่ ตายห่าโอ้ชิต เอาแล้วผมนะเหลือตัวสุดท้ายแล้วเดี๋ยว เข้ามาเลย ฝากด้วย ด่านนี้แม่งโหดจริงนะขนาดผมฝึกมาพร้อมแล้วผมยังจะตายเนี่ย ฮึบ เออเออ ชิบหายแล้วเมื่อกี้พลาดฮึบหลบฮึบ แต่ก็บอลรีบมาแต่ก็บอลรีบมา จะไม่ไหวแล้วฮึบ เออเออเออ ทำความตั้งเป็นเต็มที่
I wonder what you taste like.
อืม แล้วทำให้ตายใส่ดื้อๆเลยไหมเดี๋ยวแม่งจะหลบเอา ยังไม่ได้รอแป๊บนึงเอ้ยทนไว้ ถ้าได้ใส่ถ้าไม่ตายก็ชนะแล้วทนไว้ด้าหลบไม่ได้แล้วดิ <laughs> ยิง โดนโอเคจบ โอ้ รอดมาได้ครับผมนะ ด่านแม่งโหดจริงแต่เล่นหนุกดีนะด่านนี้ เออแบบผมนี่เกือบตายไม่ตายแหละน่าจะชนะแหละ ตายใช่ไหมตายนะตายเหอะไม่งั้นเดี๋ยวกูแพ้โอเคโหรอดตัว
Seriously, you thought you could win?
จี จี ครับผมนะ <laughs> นั่นก็คือฝีมือช่วงนี้ของผมผมนะผมยังต้องขัดเกลาเยอะกดอะไรพลาดเยอะค่อยๆศึกษาไป ค่อยๆเรียกฝีมือกลับมา แต่ที่หมายเลขยี่สิบเอ็ดนี้เล่นหนุกมากผมนะได้ยินเสียงโมนของสาวๆเออเสียงคลางไปมาทุย <laughs> เป็นทีมที่เล่นแล้วระรื่นใจ เอาจริงๆผมนั่งเปิดเอาหมายเลขยี่สิบเอ็ดผมก็ได้ตัวอื่นมาเยอะเลยนะ บางตัวได้ข่าวลือมาว่ามันโกงด้วยเนี่ยอย่างตอนที่ผมเปิดมายี่สิบเอ็ดผมได้ตัว แอล เอฟ นี่คือตัว แอล เอฟ ทั้งหมดที่ผมได้อยู่ตอนนี้ผมนะคือตัวนี้ ได้ข่าวว่าตัวนี้มันแรงมากๆต้นๆในเกมไม่ใช่เหรอเบจิต้านี่ผมเปิดให้ดูในตอนที่ผมเปิดโบรลี่แล้วก็ได้โกฮัง แอล เอฟ มา พวกนี้คือยังไม่ใช้เพราะว่า หลังจากที่ผมกลับมาเล่นนี่ผมทำแต่ทีมสาวๆซุปเปอร์เบจิโต้นี่ก็ แอล เอฟ ผมนะนี่ก็ แอล เอฟ ตัวนี้ตัวใหม่เลยนะอยู่ในกาชาคือมันเป็นตัวหน้าปกกาชา แอล เอฟ ของหมายเลขยี่สิบเอ็ดแต่ผมไม่ได้แคร์เลยผมเปิดเอาหมายเลขยี่สิบเอ็ด <laughs> แต่ก็มีท่านบิล แอล เอฟ ครับผมนะเออ คือตอนนี้เก็บตัว แอล เอฟ ได้เยอะแล้วนะนี่คือทั้งหมดในเกมใช่ไหม นี่ แอล เอฟ ด้วยเหรอโบลี่ก็ แอล เอฟ เออโบลี่ แอล เอฟ ดีกว่า <laughs> โอเคก็อยากได้โบลี่นะแต่ว่าสาวๆนี่มันโอเคกว่า <laughs> อ้าวติดใจสาวๆโอเคเราไปลองเปิดกาชาก่อนไหมเดี๋ยวก็กลับมาแล้วเออ คือตอนนี้ผมก็กลับมานั่งเล่นเป็นอาจินอยู่ผมนะเดี๋ยวพอผมเข้ามือเข้าอะไรอาจจะได้มารัวๆไม่ชอบอย่างหนึ่งคือตอนเข้ามาหน้ากาชามันมีเพลงลิขสิทธิ์เพลงจากมูวี่ไม่กล้าเปิดเสียงใช่ไหม กลับมาเปิดโบรลี่ต่อไหมอยากได้โบรลี่อยู่ดีอ่ะอ่ะเปิดหน่อยละกัน นี่ครั้งที่ห้านี่ step ห้า step ต่อไปนี่ฟรีป่ะรู้สึก มันบอกว่า step ถึงห้าเอาไม่ฟรีอ่ะไม่มีฟรีอ่ะ คือกาชา Android ยี่สิบเอ็ดเนี่ย step ห้าแล้วก็ step หกจะฟรีอันนี้ไม่มีฟรีเลยวะ โอเค อ่ะมาอ่ะโอเคมาละโอ้เปิดมาก็บลูเลยเหรอมีสิทธิ์ได้ของดีแล้วนะ เปิดมาก็ล่างบลูเลยเนี่ย ผมเคยเจอหรือยังผมว่าผมไม่เคยเจอนะที่เปิดมาแล้วก็บลูเลยเนี่ย แปลว่าต้องการตี แอล เอฟ แล้วมั้งจะว่าไปเดี๋ยวมัน Golden Freezer นี่หว่าโอเค เออบลูปะทะ Golden Freezer จะได้ยังไงผมนะโอ้บลู
I trust you to handle the rest.
Golden Frieza ไม่ใช่ Golden Frieza ด้วยฟรีสาธรรมดา เก่งบ้าน่าจะเก่งแหละผมเห็นตัวนี้มันอยู่หน้าปกอยู่ เฮ้ยแต่ตัวไม่ได้อยากจะได้โบรลี่ครับบอน
Let me show you the true power.
มันก็ดีกับทีม Android หมายเลขยี่สิบเอ็ดผมว่าผมนะแต่ว่า ผมไม่มีดวงจะได้โบรลี่ตัวใหม่จริงๆเนี่ยแม่ง ถ้าได้โบรลี่ตัวใหม่มาผมทำทีมออโบรลี่ได้เลยมั้งตอนนี้รู้สึกว่าโบรลี่ในเกมนี้ตอนนี้นี่เยอะมาก แล้วคือไม่ได้โบรลี่สักทีแม่งไม่รู้เป็นไร ให้กูหน่อยไม่ได้เหรอวะเซ็งปีด <laughs> ทำไมโอเคปิดเสียงอีกรอบเราจะลองไปเปิดตั๋วดูแล้วกัน แม่งไม่ยอมให้โบรลี่ผมจริงๆเว้ย <laughs> แย่ศาสตร์ ตั๋วมีเปิดเท่าไหร่สอง single summon spark การันตีเนี่ยไอเนี่ยฟรีเซอร์มันอยู่หน้าปกเลยมันคงจะเก่งอยู่มั้ง แอล เอฟ ป่ะไม่ธรรมดา ก็คงจะเก่งอยู่มั้ง <laughs> ผมก็ไม่รู้ตอนนี้ก็อย่างผมบอกไปผมกลับมาเล่นผมไม่ค่อยรู้ข้อมูลตัวละครเท่าไหร่ ว่าตัวไหนเก่งบ้างอะไรบ้างรู้แต่เบจิต้ารอบที่แล้วที่ผมได้มาค่อนข้างจะเก่งอยู่แล้วมั้ง โอเคโอเคเปิดเสียงอืม มันการันตีอยู่แล้วแหละนะดังนั้นไม่ต้องลุ้นมากการันตี spark อยู่ที่ว่าจะเป็นโบรลี่ไหม แต่ว่าแอนิเมชันดูกากไปไม่น่าใช่โบรลี่อะแม่ง แมน ก็ไม่เป็นไรถ้าไม่ได้โบรลี่ช่วงนี้ผมก็เล่นแต่ทีมสาวๆไปหนุกดีเหมือนกัน เออ โบรลี่อันเก่าที่ผมมีอยู่แล้วอ่ะ <laughs> ได้มากี่ตัวแล้วสี่ดาวแล้วเนี่ย <laughs> ได้ตั้งแต่รอบที่แล้วเออรอบที่แล้วก็เปิดได้ตัวนี้ค่อนข้างจะบ่อยรอบนี้แม่งไม่ได้เลยแสบ เปิดอีกรอบหนึ่งไหม เฮ้ย โอกาสสุดท้ายครับผมนะที่ผมจะเอาโบรลี่ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็เดี๋ยวได้เพชรครบค่อยเปิดต่อก็ได้หรือไม่งั้นผมจะไปเปิดกาชาสาวยี่สิบเอ็ดต่อดีกว่าเพิ่มพลังให้สาวๆเออเอาจริงตอนนี้ไปมาชอบสาวๆมากกว่าโบรลี่ <laughs> เล่นแล้วมันเพลินลูกตาดีได้เห็นสาวๆมาต่อสู้อยู่หน้าจอเราอะไรแบบนี้ ใจเย็นเฮ้ย อ๋อ Final Flash นี่โงกุลกับเบจิต้าช่วยกันนะผมนะรอบนี้ มีรอบหนึ่งช่วยกันสู้กับโรลี่รอบนี้ช่วยสู้กับฟรีเซอร์ ก็อยากไม่ได้เว้ยไอตัวนี้มันกี่ดาวแล้วเนี่ย ผมมีโคตรเยอะนะตัวนี้ เจ็ดดาวแล้วเนี่ย <laughs> มันเซ็งใครอะไรก็ได้ใช่ไหมอันนี้ไอระบบเซ็งใครนี่ผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ผมก็กลับมาเล่นเดี๋ยวค่อยๆเรียนรู้กันไป โอเคผมนะนั่นก็คือการลองทีม Android หมายเลขยี่สิบเอ็ดที่ผมมีตอนนี้ผมนะบอกเลยว่าเป็นทีมที่สวยมากนะ Android ยี่สิบเอ็ด สวยจริงๆดูภาพอ้ออลังการงานสร้างคงจะเป็นทีมที่ผมเล่นไปอีกสักพักใหญ่ผมนะแล้วค่อยไปเริ่ม train ตัวอื่น โงกุลบอกแล้วพ่อตูล่ะไม่สนใจเว้ยดูสนใจสาวๆ <laughs> โอเคใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับผลงานผมนะถ้าเกิดใครดูผมเล่นเกมนี้อีกก็ลืมกดไลค์กันเยอะผมนะสวัสดีก็ขอลาไปก่อน goodbye good night.